สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ เกตกมลจันทร์ภูคาไพบูลย์จากทีม Agong Ama ค่ะ บริษัทบวรเวชสมุนไพรค่ะ
นิลมังกรทีม Agong Ama จากบริษัท บวรเวชสมุนไพรไทยจำกัด เป็นอีกหนึ่งในทีมตัวแทนจากภาคใต้ที่สามารถพิชิตใจกรรมการจากรอบภูมิภาค จนสามารถผ่านเข้าแข่งขันในรอบระดับประเทศได้สำเร็จ นี่คือนวัตกรรมที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความรักของเภสัชกรสาวอย่างคุณไมค์ที่เห็นถึงปัญหาเรื่องผิวหนังของอากง จึงคิดค้นผลิตภัณฑ์ครีม ช่วยในเรื่องอาการผิวแห้ง คัน และลอก ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่มักพบในผิวของผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสมุนไพรที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวหนังได้อีกด้วย
บวรเวชนะคะเป็นบริษัทผลิตยาแผนโบราณค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเดียวในภาคใต้ที่ตอนนี้ได้ จี เอ็ม พี ค่ะ ที่มาของครีม Agong Ama นะคะ เพราะว่าคนที่หนูทำครีมตัวนี้ให้ก็คืออากงของหนูเองค่ะ ซึ่งหนูเห็นปัญหาก็คือเขามีผิวที่แบบแห้งคัน จนทำให้นอนไม่หลับก็เลยเริ่มที่จะผลิตครีมตัวนี้ออกมาค่ะ เราก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อด้วย แล้วก็ค้นงานวิจัยว่านอกจากครีมแล้วอ่ะมันมีตัวอื่นอีกไหมที่จะมาช่วยในตรงนี้ได้ เราก็เลยผลิตครีมอาบน้ำออกมาคู่กัน ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานของผู้สูงอายุ พออากงเอาไปใช้แล้วมันเห็นผลจริง เราก็แฮปปี้มาก เราก็เลยอยากจะส่งต่อความสุขเนี้ยให้กับอากงอาม่าบ้านอื่นๆ ก็เลยตัดสินใจทำออกมาขายค่ะ
เวทีแห่งนี้จะเปลี่ยนธุรกิจของพวกเขาไปตลอดกาล นิลมังกร The Reality กับการค้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งเดียว และนิลมังกรทีม Agong Ama จะสามารถเอาชนะใจกรรมการ จนก้าวไปเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยได้หรือไม่
เป้าที่ใหญ่ที่สุดของ Agong Ama หนูอยากให้ผู้สูงอายุในประเทศเนี้ยทั้งคนที่มีลูกหลานดูแลหรือไม่มีลูกหลานดูแลก็มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้ ซึ่งหนูตั้งใจว่ายอดขายส่วนหนึ่งที่ได้จากการขาย หนูจะเอาไปบริจาคให้ผู้สูงอายุ อยากขอกำลังใจจาก Agong Ama เองทุกบ้านนะคะ แล้วก็จากกลุ่มลูกหลานเหมือนกันที่เราก็ดูแลแล้วก็อยากจะให้ Agong Ama ของเรามีความสุขค่ะ แล้วก็อยากจะขอกำลังใจจากคนพัทลุงและก็คนใต้เช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร่วมให้กำลังใจและติดตามเส้นทางต่อไปของนิลมังกรทีม Agong Ama กับการแข่งขันในรายการนิลมังกร The Reality รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า เริ่ม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้